ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ กับบริษัท MJ อะไหล่โดรนนะครับผม เราจำหน่ายใบพัดโดรนการเกษตรนะครับผม วันนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ระหว่าง ตัวธรรมดากับ New นะครับ แตกต่างกันยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ หน้าแพ็กเกจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือตัวนี้จะได้โลโก้แบบนี้ นี่คือตัว New นะครับ จะได้โลโก้แบบนี้ แต่ว่าถ้าตัวธรรมดา จะได้โลโก้แบบนี้นะครับ จากทางบริษัทเรานะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวเทียบเท่านะครับกับใบเดิมนะครับผมด้วยน้ำหนักด้วยอะไรที่มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าเราสามารถใส่ร่วมกันได้ไหม กับใบเดิมของ x8 นะครับ ตัวนี้ใส่ได้นะครับ ตัวนี้จะทำมา รองรับตัวเดียวกันกับใบเดิมที่ติดมากับมอเตอร์ X9 นะครับ x8 นะครับผม ส่วนตัวนี้ที่ถามกันเข้ามาเยอะว่า อยากใส่แต่ว่าใส่ ร่วมกับมอเตอร์ไม่ได้นะครับผม ตัวนี้จะไม่สามารถร่วมกับ มอเตอร์ที่ใส่ใบพัดเดิมได้เลยนะครับ เพราะว่า ของเขานะคุณสมบัติของเขาคือเบา เบาและแข็งกว่า ดูด้านใน นี่นะครับ มันจะเบา และแข็งกว่าครับ นี่นะครับ สีก็จะประมาณนี้ จะเห็นลายคาร์บอน เยอะนะครับ ความแข็งแรง ตัวนี้จะแข็งนะครับผม ส่วนเรื่องตัวนี้ ลายจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ จะแตกต่างกันนะครับ แต่ทุกตัวของบริษัทนะครับ จะเขียนว่า MJ ทั้งหมดนะครับผม ทุกรุ่นนะครับผมจะเขียนว่า MJ เราจะมาพูดถึงตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยอดฮิตนะครับผมที่คนซื้อแล้วใช้แล้วก็ติดใจโอเคกันทุก เจ้าเลยนะครับที่ใช้กันนะครับ เนี่ยโลโก้จะเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับข้างใน ไม่เหมือนกันตรงที่น้ำหนักนะครับ และความแข็งแรง ของเขานะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงมากกว่านะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อหรือ inbox เข้ามาได้นะครับ ที่บริษัท MJ อะไหล่โดรนนะครับผมได้ทุกสาขานะครับผม ส่วนที่นี่จะเป็นที่สาขาไทรงามนะครับผม มีข้อสงสัยอะไรผมก็จะเข้ามาตอบเรื่อยๆนะครับ กับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่า คุณสงสัยในข้อไหนนะครับ ความแตกต่าง ระหว่างส่วนตัวนี้นะครับผม วันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคน รู้ว่านะครับว่าใบพัดตัวนี้ไม่สามารถใส่ร่วมกับ รุ่นอื่นได้นะครับ นอกจากตัวของเขาเองนะครับผมแต่ตัวนี้สามารถใส่ร่วมได้นะครับ ซึ่งเป็นตัวธรรมดา นะครับ ส่วนตัวนี้จะใส่ไม่ได้ แล้วก็มีคนถามกันเข้ามาอีกนะครับว่า 1 มอเตอร์นะครับ ชอบเปลี่ยนใบพัด ข้างหนึ่งของเราบ้างอีกข้างของเดิมบ้าง อันนี้ไม่ว่าจะตัวนี้หรือตัวนี้นะครับ ไม่แนะนำนะครับ เราควรที่จะใส่ คู่ที่มันมากันในถุงนะครับ ไม่แนะนำนะเลยนะครับ จากบริษัทใบพัดเรานะครับ ให้ใส่ 1 มอเตอร์เดียวกันนะ2ใบพัดก็คือรุ่นเดิมกับรุ่นของเรานะครับ ภายใน 1 มอเตอร์ให้เปลี่ยนเป็นคู่นะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนข้างเดียวนะครับผม มอเตอร์จะทำงานหนักและร้อนเกินไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ